ค่ะวันนี้นะคะ ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาหรือมีอะไรจะถามเพิ่มเติมเนี่ยก็มาสามารถปรึกษาครูได้ที่ห้องพักครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเชิญนั่งก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
ครูขออนุญาตแนะนำตัวนะ ครูชื่อ Sarika หนูกัญญาใช่ไหมจ๊ะ เราคงรู้จักกันในห้องเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ
หนูกัญญาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามมีครูกฤษณาเป็นครูประจำชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การเรียนช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม ก็ดีนะคะครู
ก็ดี แสดงว่าหนูเรียนเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
หนูชอบเรียนวิชาไหนมากที่สุดคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
แสดงว่าหนูชอบคำนวณและเรียนเข้าใจในวิชานี้มากๆแน่ๆเลย หนูต้องทำคะแนนวิชานี้ได้ดีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ หนูทำคะแนนในรายวิชานี้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็ส่งงานในรายวิชานี้ตรงเวลาด้วย
เก่งมากเลยค่ะ แล้ววิชาอื่นล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง
วิชาสังคมค่ะ หนูทำคะแนนได้ไม่ดีเลย
ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะ ถ้าหากกัญญาไว้ใจครู กัญญาก็สามารถเล่าให้ครูฟังได้ หรือถ้าหากกัญญาอยากเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ครูก็จะไม่บอกใครจ้ะ
อืม คือคุณครูชอบสั่งงานกลุ่มค่ะ แต่ว่าหนูไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้ดีเลย
ไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้ดี แบบไหนที่หนูคิดว่าไม่ดีคะ
หนูทำงานกลุ่มได้ไม่ดีเลยค่ะ ครูจะสั่งงานกลุ่มในห้องสี่ถึงห้าคน เพื่อนๆก็จะขอจับกลุ่มกันเองแล้วให้หนูอยู่กลุ่มด้วย แต่เพื่อนจะไม่นัดหนูไปช่วยทำงานนะคะ เขาจะไปทำแค่กลุ่มเขายกเว้นหนู บางครั้งเขาก็ให้หนูช่วยทำนะคะ แต่ว่าพอหนูทำเขาก็ไม่ถูกใจ เพราะว่าเขาบอกว่าหนูอ่ะไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำงานไม่เป็นค่ะ อืม
กัญญาเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วหนูกัญญาคิดว่าหนูกัญญาช่วยเพื่อนทำงานได้เต็มที่หรือยังคะ
หนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่เพื่อนก็ยังไม่พอใจ
หนูพยายามทำงานเต็มที่แล้ว แต่หนูกลัวเพื่อนจะไม่พอใจกับงานที่หนูทำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเข้าใจกับงานที่หนูทำไหมคะ
หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ หนูไม่กล้าถามเพื่อนเพราะกลัวโดนเพื่อนว่าค่ะ
กลัวโดนเพื่อนว่า แสดงว่าเพื่อนเคยว่าหนูด้วยใช่ไหมคะ
อืม ก็มีนิดหน่อยค่ะ
แล้วกัญญาเคยคิดหาทางออกแก้ไขปัญหานี้ไหมคะ
หนูคิดว่าหนูควรไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มอื่นค่ะ คุณครูว่าหนูควรจะทำอย่างไรดีคะ
สรุปแล้วกัญญามีปัญหากับกลุ่มเพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่ชอบนัดไปทำงาน และก็ชอบว่ากัญญาทำงานได้ไม่ดีพอ เพราะเกิดจากกัญญาไม่เข้าใจในคำสั่งของเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครูขอชื่นชมกัญญานะคะ กัญญาเป็นทั้งคนเก่ง มีความรับผิดชอบ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าหากกัญญามีความจำเป็นต้องทำงานกลุ่มกับเพื่อน ให้กัญญาสอบถามนัดแนะสถานที่ทำงานกับเพื่อน และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานนั้นให้กัญญาเข้าใจ ถ้าหากกัญญาเข้าใจดีแล้ว ก็จะทำให้กัญญาทำงานนั้นออกมาได้ดี แบบนี้คิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
หนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะ
แล้ววิธีนี้จะทำให้กัญญาสบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ส่วนตัวครูเองก็จะช่วยกัญญาอีกทางหนึ่ง โดยจะจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆได้รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่ครูนั้นจะไม่บอกเรื่องราวของกัญญาในวันนี้ให้เพื่อนได้รู้ แบบนี้กัญญาคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะครู
ดีแล้วค่ะ กัญญาเป็นคนตั้งใจเรียน เรียนเก่ง ขยันขันแข็ง ทำงานได้ดีทุกวิชา ครูไม่อยากให้กัญญาเอาปัญหาอย่างอื่นมากวนใจในการเรียน ซึ่งเป็นความตั้งใจของกัญญา แล้ววันนี้กัญญามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะครู
ดีแล้วค่ะ ถ้าหากกัญญามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ก็สามารถมาปรึกษาครูได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีจ้ะ